สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาฟาร์ม รอบเมืองนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้คือค่อนข้างยากจนนะครับผมก็เดี๋ยวจะเก็บตังค์ไว้ซื้อรถเนาะ ก็เปิดกาชาที่แอดมินเขาแจกให้เนี่ย สุ่มไม่ได้รถเลยฮะ ก็เกลือมากนะครับผม โอเคก็เก็บรถก่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็เดินไปเก็บองุ่นกันฮะ แม่ เก็บองุ่นทำงานไปครับ เพราะว่าเราค่อนข้างยากจนเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้เนาะ ก็ บอกเลยตัง มีอยู่ไม่กี่หมื่นเองเนาะ โอ้ยค่อนข้างที่จะ ยากจนเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยากจะเป็น เศรษฐีนะครับ จะได้แบบ ไม่ต้องทำอะไรเนาะวันๆก็แบบ โยกแบบว่าขวาซ้ายขวานะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็คือแบบ ไม่อยากทำงานนะครับแต่ละวันตื่นมาก็ ขวาซ้ายขวาก็พอ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้คำไอ้ขวาซ้ายขวาแม่งติดหูผมเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม เย่รถอะไรวะน่ะ แลมโบหรอ แมคคาเรนหรอหรืออะไรยังไง โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายว่ะ เยดเคโคตรหรูอ่ะ แม่งหรูจัดเลยท่านผู้ชมฮะ รถอะไรไม่รู้เนาะ แหม เอาเรื่องครับ ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยว่าจะ มาฟาร์มรอบเมืองนะครับผมก็สถานีต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะไปเก็บข้าวเนาะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวขอเก็บองุ่นไปก่อนละกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวเก็บองุ่นได้ครบ30ชิ้นแล้วนะผมก็จะเอาไปเก็บใส่รถไว้เนาะ30ชิ้นแล้วก็ จะเอาไปขาย พร้อมรวมกับเก็บไว้ในตัวก็จะเป็น60อัน ก็ไปขายแบบ60อันเลยเนาะก็ เมื่อกี้นี้ผมก็ไปแวะฟาร์ม แอปเปิลนะครับผมเก็บแอปเปิลเนาะก็เก็บใส่รถนั่นแหละ30ลูกแล้วก็ เก็บใส่ตัว30ลูก โอเคตอนนี้ก็ ฟาร์มโอเคเต็มละ30โอเคเดี๋ยวผมจะไปเบิกรถเนาะ เพื่อที่ จะได้ เก็บองุ่นใส่รถเนาะ เบิกรถเนี่ยคือรถตอนนี้แม่งผมก็มีแค่ไอ้คันนี้แหละตอนนี้ผมก็มีแค่รถคันนี้เว้ย โอเคเก็บเอา <laughs> เป็นหนึ่งนะ โอเคนี่ไง เก็บองุ่นเก็บองุ่น เก็บเข้ารถไปครับ30อันเนาะ โอเคใส่30อันแล้วแล้วก็องุ่น30อันเนาะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรา เอารถมาจอดไว้ ก็ จอดไว้แถวๆนี้แหละ ก็เดี๋ยวเราเก็บองุ่นเสร็จเนี่ยเราก็จะไป ฟาร์มข้าวต่อเลยเนาะ ฟาร์มข้าวแล้วก็ไปเก็บกล้วย ท่านผู้ชมครับก็ หลังจากที่ผมฟาร์มองุ่นเสร็จนะครับ หลังจากที่ผมฟาร์มองุ่นเสร็จนะครับเดี๋ยว ผมก็จะเดี๋ยวเนาะ เอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมันจะมาขโมยรถผม ไอ้เหี้ยมันจะมาขโมยรถเมื่อกี้เนี่ย ก็หลังจากที่ผมเนี่ย ฟาร์ม องุ่นเสร็จเนาะเดี๋ยวผมก็จะไป เก็บข้าวนะครับ โอเคข้าวโว้ยเก็บข้าวโว้ยท่านผู้ชมโอ้ย <laughs> ไม่หลุดออกจากถนนเลยเมื่อกี้เนี่ย อุ๊ย ชิบหาย เดี๋ยวมันอ๋อมันเอ๋อ ไอเวทหลุดอีกแล้วแคสผมแคส ไม่ใช่แคสนะผมแคสเกม โอ้ยเหี้ยแคสเกมว่ะ ท่านผู้ชม KFC ผมงอนแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็ วันนี้มันมีอาการแคสนิดหน่อยนะครับผม มาละท่านผู้ชมผมมาละมา คนละไอเหี้ยอะไรแม่งก็ เหี้ยอะไรก็หยุดผมไม่ได้หรอก คือผมจะฟาร์มเว้ยวันเนี้ย ถึงแม่งจะแคสถึงมันจะทำให้ผมหัวร้อนก็เถอะ มาเว้ยมาเว้ย โอ้ยเกือบชนนี่ กล่องซ่อมยิงแบบไม่ค่อยมีไอเวน <laughs> เดี๋ยว เก็บรถเก็บโอ้ย คือผมเนี่ย อีกใจนึงเนี่ยไม่อยากเก็บรถครับ พอเราฟาร์มเก็บข้าวเสร็จใช่ไหมแล้วก็เอาข้าวไปเก็บใส่รถเว้ยแล้ว อีกใจนึงก็แบบอยากจะเก็บรถคือมันเกะกะแล้วก็แบบเดี๋ยวมันจะแหลกเนาะ อุ้ย เฟอร์รารี่ป่ะน่ะ นี่ก็ดูเหมือนว่า จะมีคนแบบว่าขับเฟอร์รารี่มาเก็บข้าวเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บข้าวก่อน สวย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  ก็ไองานเก็บข้าวเนี่ยผมพอทนได้นะท่านผู้ชม ไองานเก็บองุ่นเมื่อกี้เนี่ยคือพอเลยนะครับคือมันแหลกนะครับอียคนเว้ยเกือบ10คนเกือบ10กว่าคนอ่ะ คนมี 7-8 คนนะท่านผู้ชมคนเยอะมากไอ้เหี้ยนะมันไปเก็บองุ่นเสร็จแล้วมันมานี่ต่อเลยไหมน่ะ ชิบหายแล้วไง มันเขาจะมาฟาร์มรอบเมืองเหมือนผมแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็มาอีกแล้วมึงใครวะน่ะ อุ้ยอุ้ยผมเวล5แล้วป่ะ อุ้ยเอาดีสวยงามครับ เวล5แล้ว ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็มาฟาร์มโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยก็ถ้าคนฟาร์มเยอะเนี่ยก็ผมอาจจะแหลกได้ <laughs> อุ้ยท่านผู้ชมตอนผมเพิ่งเห็นว่ะตลอแม่ง15กว่าคนเลย โห10กว่าคนครับ15คนเลยนะตลอน่ะ แล้วก็พยาบาลมี4คนแล้วก็ ช่างมี3คนเลยนะ ช่างแปลงรถอ่ะมี3คนคือน้อยมากเลยนะน้อยกว่าหมอ คนเดียวเองเออว่ะมันก็น้อยกว่าหมอไง ช่างก็น้อยกว่าหมอไง โอเคครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้นะครับเราเก็บมาได้สักพักแล้วนะครับ เฮ้ยผมเก็บได้27อันแล้วนะครับ การเก็บมันจะสุ่มให้เราเนาะเฮ้ยนี่ไง ได้มา1อันมารอบนี้ขอ2อันเลยก็ มี28โอ้ได้อันเดียวมี29มา เก็บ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 เฮ้ยเร็วๆหน่อยดีเฮ้ยโอเคเต็มแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ เบิกรถแล้ว เบิกรถเบิกรถ โอเค ถอยรถนิดนึงเผื่อเขามาเบิกรถเหมือนเราเดี๋ยวมันจะไปทับมันจะไปซ้อนกันอะไรประมาณนั้นแหละ โอเคเก็บข้าวเก็บข้าว เก็บข้าวใส่รถไปครับ30อันนะครับผม โอเคสวยงามก็อุ้ย ก็คือ เก็บได้อีกนิดเดียวเนาะ เก็บของในรถได้อีกแค่ ไม่กี่อันนี้เองเว้ยก็เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องซ่อมรถก่อนว่ะ คือรถเราจะพังแล้วท่านผู้ชม ซ่อมรถไม่ได้วะชิบหายละ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ เฮ้ยผมกดซ่อมรถไม่ได้ท่านผู้ชม มาซ่อมรถซ่อมรถ ก็ไอ้กล่องซ่อมรถผมเนี่ยแม่ง มี5อันนะ ก็ซ่อมการซ่อมในครั้งนี้ก็ผมก็จะเสียกล่องซ่อมไป1อันก็จะเหลือ4อันนะครับ โคตรจนครับตอนนี้ <laughs> มีตังไม่กี่หมื่นเองไอ้ชิบหาย วันไหนจะรวยวะ ท้อใจว่ะ ล็อกรถก่อน เดี๋ยวพ่อมานะลูก พ่อขอไปฟาร์มก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชม เขาหายไปไหนหมดแล้ววะ ทำไมมันเงียบจังวะเขาหายไปไหนกันหมดอะ เขาหายไปไหนวะ หรือเขาจะเอา เขาไปฟาร์มต่อหรือเปล่า โอ้โหผมไม่น่าพูดเลยเฮีย ที่ ท่านผู้ชมกอคลิปกลับไปดู ตอนที่ผมพูดได้นะว่าแบบ ไอ้นี่ก็มาไอ้นี่ก็มาเว้ย มาอีก <coughs> อุ้ยคนนั้นแม่งวาร์ปเลยเมื่อกี้เนี่ย เฮียแม่งวาร์ปเลย ไอตอนที่ผมพูดว่าแบบมีคนมาเยอะๆอะไรประมาณนี้แล้วแบบผมจะแหลก มันก็แหลกเนาะ ว่ะ แล้วคนนี้มัน เอาว่ะมีคนมาแล้วท่านผู้ชม <sighs> เพิ่งจะพูดเมื่อกี้นี้แม่งมาอีกแล้วว่ะ สวัสดีครับพี่ชาย แม่งไม่คุยกับผมด้วยชิบหาย สวัสดีครับพี่ชายได้ยินหรือเปล่าครับ มันได้ยินผมไหมน่ะท่านผู้ชม มันได้ยินผมไหมน่าเฮ้ยมันไม่ตอบผมว่ะ <coughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ หลังจากที่ผมฟาร์มกล้วยเสร็จนะผมเดี๋ยว ผมจะเดินทางไปที่ ตลาดเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าย อี แม่งเพิ่งจะซ่อมไปเหี้ยเวรเอ้ย ขับรถภาษาเลยวะ ผมก็ไม่รู้กับไอ้ผมไม่แน่ใจว่าผมเป็นอะไรเนาะวันนี้เนาะ แม่งเพิ่งจะซ่อมไอ้เวรเอ้ยแม่งจะพังอีกแล้ว เฮ้ยแม่งเพิ่งซ่อมแม่งจะพังอีกแล้ว ขับรถแบบไม่ดูตามมาแต่เหลือโอ้แม่ง ยี่หายแม่งลืมปลดล็อกอีกโอ้ยอะไรวะวันนี้ ผมเป็นอะไรของผมวะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไป ตลาดนั่นแหละเดี๋ยวจะเอาของไปขายเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่เนาะ ก็ ผมหวังว่าผมจะได้เยอะเนาะ เพราะว่าผมฟาร์มจน ง่วงนอนแล้วเนี่ย ฟาร์มจนง่วงนอนอ่ะคิดเอาอ่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้าผมมาแล้วท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะเอาของมาขายกันอุ้ยรถเยอะมากเลยนะครับ เฮ้ยเราต้องล็อกรถด้วย แม่ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ มากาลาดเนี่ยเฮ้ย เหมือนจะบั๊กว่ะทำไมมันเป็นแบบนี้ ชิบหายละเดี๋ยวนะท่านผู้ชม บั๊กอะไรวะหน้าเมื่อกี้เนี่ย มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาขายของกันครับก็ คือเราฟาร์มรอบเมืองคือแบบฟาร์มมาเยอะมากนะครับ มา ผมก็ ขอให้ ผมได้ตังค์กลับบ้านแบบเยอะๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวขายไปทั้งหมดเลยนะครับขายไปทั้งหมดเลย ต้องการตังค์ไปซื้อรถเว้ย ตอนนี้ต้องการตังค์ไปซื้อรถ ขายไปให้หมดขายไปให้หมด20อันทองมี1ขายไป โอเคอันนี้มี40อันเนาะ อุ้ย เยอะมาก เยอะมาก ได้ตังมาอุ้ย ตอนแรกมี 2,000 กว่าๆมั้ง ตอนนี้มีตัง 9,000 แล้วว่ะอุ้ย ยังมีอยู่ในรถนะเฮ้ยท่านผู้ชม ลืมไปแล้วหรือเปล่า ยานพาหนะถูกล็อก ต้องปลดล็อกก่อนเหรอฮัลโหล ปลดล็อกก่อนเหรอถึงจะแบบเอาของเออว่ะไม่ต้องปลดล็อกก่อน อันนี้คืออะไรกล้วย โอเค เอาออกมาครับ เอาออกมาให้หมด แล้วก็มีข้าวด้วย30แล้วก็แอปเปิล30อันนี้คืออะไรอะ องุ่น30อุ้ยเอาว่ะล็อกรถก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปขายอีกรอบ แม่อุ้ยได้ตังค์มาเยอะมากเลยนะ เอาว่ะ องุ่น30อัน แอปเปิล30แล้วก็ข้าว30แล้วก็กล้วยอีก5ปึ้ม อุ้ยได้ตังค์มา รวมทั้งหมดเป็น 13,000 13,400 กว่า ก็ ต้นทุนหรือว่าแบบตังอยู่ในตัวตอนแรกก็ 2,000 กว่าๆนะครับ ก็แสดงว่า ได้มา 11,000 เลยนะฟาร์มรอบเมือง อุ้ยเอาวะถือว่าแบบก็ได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชม แม่เอาเรื่องครับเยอะเอาเรื่อง ก็ตังในธนาคาร ตอนนี้นะครับของผมตังในธนาคารผมเนี่ยมี13,900นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากตังไว้ ที่ฝากตังในธนาคารนะครับ 10,000เนาะ กดฝากโอเคตอนนี้มี 23,900แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไอตัว900ออกมานะครับ ถอน มันถอนไม่ได้วะ ชิบหายละ ถ้างั้นเราก็ถอน ไอ้นี่ดีกว่า 10,900เนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิ 1,900 โอเคก็ เก็บไว้ใน ไอตู้ ATM เนี่ยหรือว่าธนาคารเนี่ยเก็บไว้22,000เนาะก็เก็บไว้ในตัวก็ 5,000 5,000 5,300โอเคเดี๋ยวต้องซ่อมรถ ไอ้เหี้ยซ่อมรถอีกแล้วนะผู้ชมฮะกล่องซ่อมใกล้จะหมดละ โอเคขอซ่อมรถ ก่อน เดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มต่อนะครับผมเอ้ยซ่อมแล้วก็ไปฟาร์มต่อ ชีวิต ไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่ฟาร์มว่ะ วันไหนจะรวยวะ